สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ อ่า
เพลงต่อไป Good Thing นะคะ เป็นแทยงและมาร์คจะมีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อร้องด้วยนะคะ
อ่า
ไปดูอันแรกก่อน
อืม
เป็นแบบ performance นะคะ Dance performance นะคะ
ติง
ว้าว อู้ NCT S Team เหรออ่านว่าอะไร S Team อู้
ซีซั่น
ใครอะ
เอ้าพี่ยูตะเป็นแรปด้วยเหรอ
ยูตะเหรอ อะไรนะ เป็นแรปเหรอ
พี่
เป็นแดนด้วยเหรอ อันนี้พี่แทยงวู้โอ้ฉีขามาเหรอ
มาร์คใช่
เก่งอ่ะ
ฮะอ๋อ
เหมือนเขาแบบอันนี้กันอะเออ collab กับเราอาจจะไม่ได้รู้จักไง
collab กัน อืม
มันมีชื่ออยู่ข้างหน้า W อะไรสักอย่างอะพี่ยูตะ โอ้โหโคตรเท่
เต้นเป็นแรงจ้าเอ้าแจยอนนี่
เออว่ะ
จะเล่นแต่มีแบบสามคนพี่ยูตะด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
เป็นแบบว่า
แล้วพี่ยูตะบางทีบางมุมอะคล้ายแจฮยอน
<laughs> ทรงผมคล้ายๆกัน
อืม หน้าหวานๆเหมือนกันอะ
วินวิน
อ่ะเออวินวินจริงด้วย
วู้
อ่า
อ่า
โอเค อุ้ยเพลงสั้นจังหนึ่งนาทีกว่า ต่อไปเป็นซับไทยเนาะเหมือนเขามา
ใช่
collab กันกับเมื่อกี้เนาะ
โอ้โห
ในในส่วนของ performance team ใช่ไหมเอ้ย performance เมื่อกี้แต่อันนี้น่าจะร้องทุกคน
ใช่ อืม
อ่า
โอ้ดูลุกในรูปดิ
โอ้ เจยอนเจยอนเร็วมากเจยอนโอ้เฮชัน
โอ้โหดูพี่จอห์นนี่ดิโคตรตึง
โหจัดจ้านมากแต่ละคน แต่รูปแจฮยอนก็คือ <laughs> ไม่ได้ลูก อย่าเพิ่งโต
อืม
ช่วงเวลานี้มันดีมาก อืมช่วงที่เราสบตากัน
เอ้าอันนั้นวินวินเหรอรูปนั้นนะฉันรู้แต่พี่แทยงอันนี้พี่แทยงอยู่นี่
ใช่วินวินโตเนาะรูปนี้
อืม
ดีแล้วแหละที่ไม่ให้เห็นเต็มเต็มหน้า ยังไงฉันก็ตุยอะ
นี่แทยง
I just wanna feel good all night long. Oh, 이 순간이 good thing, good thing. 날 보는 너 good thing, good thing, good thing. 이 시간은 good thing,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  baby. 더 가볍게 good thing, good thing. 더 아래로 이 리듬에 밤새도록 너와 함께 더 신나게. I just wanna feel good all night long. Oh, 이 순간이 good thing, good thing. 날 보는 너 good thing, good thing. Oh, 이 시간은 good thing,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  baby. 더 가볍게 good thing, good thing. 더 아래로 이 리듬에 밤새도록 Good thing, baby.
รูปนี้มาไม่ไม่ดูไม่ออกว่าเป็นมาร์คเลยเนาะถ้าไม่มีชื่อกำกับ
<laughs> ดูแต่แฮชาน แต่แฮชานอยู่ข้างๆ
แต่แฮชานดูออกอยู่ว่าเป็นแฮชาน
เออ
มีวินวินมีมาร์กอะที่ฉันดูไม่ออกอะ
อืม อ่า
โอเค ต่อไปเป็น stage โอ้ทรงผมวินวินเหรอนะโอ้มาร์คทำไมชอบเห็นมาร์คเป็นวินวินตลอดเลยอะ
โอ้โห
โอ้
ตึงจัด
ดูน้องวินวินดิตรงกลางอะอย่างโต
อืม
โอ้เอ้ย
อ่า
อ่าวินวินผมยาว
복잡한 이 도시를 깨워
เออแววตานี้มีความแจฮยอนเบาๆหล่อเกิน
어깨를 익숙하게
โดยอง
빨리 더 빨리 손끝에 울림. Yeah, give me what you got, cause you know that I can take it.
ว้า ว
Give me what you got, 여기 나의 play spaceship. Whipping cream, 가볍게 up to the sky. Now I got flex, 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 my step up if you can keep up, keep up with me. 숨 크게 한 번 쉬고 들어가자 really deep. 시끄럽게 춤을 추는 거야 daily. Till we get that good thing, baby. I just wanna feel good all night long.
อู้พี่เจอยู่เหรอหล่อจัง
ใช่
이 순간이 good thing, good thing. 날 보는 건 good thing,
makeup ดีอะวันเนี้ย
이 시간은 good thing, good thing, good thing, baby. 더 가볍게 good thing, good thing. 더 아래로 이 리듬에 밤새도록 너와 함께 더 신나게
โอ้พี่จอห์นนี่
เจท่าเต้นอย่างเท่อะ
ใช่มีเสน่ห์มาก
เออ เหมือนจังหวะช็อตตกพี่จอห์นนี่นะเออ
เออ เออโอ
โอ้โห้ โอ้โหเพลงนี้พี่จอห์นนี่มานะ
แรงอยู่เด้อคนนี้ เนาะเนาะเฮ้ย
เออ
มาน้อยแต่มานะ
เออ
น้อยแต่มาก
ใช่ โอเค
โอเค ต่อไปเพลง Baby Don't Like It นะคะ
อะไรอีกอ่า
แทยงและมาก็มีส่วนร่วมในการเขียนเพลงเช่นเคย
อู้
เป็น NCT หนึ่งสองเจ็ด Baby Don't
ใช่
Like It
อิดอ่า
นะคะ อยู่ที่
Neo City
Neo City Japan
ญี่ปุ่น
อืม
อ่าอยู่ไซตามะ
ปีสองพันสิบเก้า
เหรอ
แสดงว่ากระโดดมาดิ แล้วก็ทำใจปะเนี่ย่ทำทำใจไว้ก่อนนะ
ใช
เผื่อลุคเปลี่ยนไปมาก
เออ
ขนาดในปีเดียวกันเขายังเปลี่ยนลุคแบบเนาะ
เออแบบว่าโอ้โหอะไรเงี้ย
จริง อันนี้คือสองพันสิบเก้าอ่ะ เดี๋ยวเตรียมใจแป๊บ เฮ้ยอะไรเนี่ย นอนนอนอยู่บนอะไรกับทุกคนเลยอ่ะ โอ้ เปิดอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ
มาร์ค
โอ้เธอตาไวว่ะอู้อุ้ยอุ้ยโตนะโตโตโตขึ้น
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเขาหน้าโครงหน้าเขาเริ่มมาแล้วอ่ะเป็นเป็นหนุ่มแล้วอ่ะ
เออ
อุ้ยมาร์คโตแล้วสองพันสิบเก้า แกเริ่มหล่อแล้วเริ่มหล่อมาเลยหล่อแบบหนุ่มๆเลยอ่ะ
เออ
เอ้ยเล่นกับใจพี่สาว
Baby don't like it ใครอยู่บนสุดเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเปิดทีละคนจนตายทีละคนค่ะ
เหรอ
วู้
ให้ชาติเหรอ
วู้ เฮชานเฮชานเลื้อยเลยเหรอ
ใช่
โอ้
เจ
โอ้ เฮชานหล่อมาก
ช่วงผมนี้อ่ะ
อุ้ยเฮชาน มูฟเมนต์เมื่อกี้คืออะไร
เออ เออ
โอ้
โว้
โอ้ พี่แทยงโอ
ใส่แว่นด้วยโอ้้
โอ้
เจ ก็ว่าอยู่ใครอยู่ด้านบนนี่ไงตัวตึง
โอ้ยหล่อมาก โอ้
โอ้
ย โอ้พี่แทยงโอ
โห
้
เชียตึงจัด โอ้โห
อย่างนี้เลยเหรอเพลงเนี้ย
เออ โอ้
กำลังจะว่าใคร
เออ
พี่ใส่แว่น โอ้ยมีเสน่ห์มากเลย
โอ้โห
โอ้โหเล่นเล่นเล่น โดยอง
ไม่ยอมใช่
โอ้โห inner inner
เอ อ มองใครดีเนี่ย วินวินเหรอ
ใคร
มาร์คมาร์ค
โอ้
ไม่รู้
โห โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้พี่ พี่ใจเย็น เออ
เออแฮชาน
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
โตขึ้นเฮ้ยพี่แทยงถอดเสื้อ
โอ้ยพี่เทยงพี่เทยงดีมากพี่เทยง โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ตึงจ้าด
โอ้ ปีเดียวตายแล้วฉันตายแล้ว
ปีเดียว
ปัจจุบันเขาไปขนาดไหนวะเนี่ย
มันสองพันเจ็ดนี่สองสองปีเถอะ
เหรอ
ใช่
จากที่เราดูก่อนหน้านี้
สองพันสิบเจ็ดอันนี้เป็นสองพันสิบเก้า
โอ้
โอ้โโตเป็นผู้ใหญ่กันมาก
ใช่ ขนาดมาร์กยังรู้สึกว่าโครงหน้าน้องเปลี่ยนไปมากเลยแฮชานเปลี่ยนไปมาก
อืมอืม เออทรงผมก็เปลี่ยน
แค่แบบนิดๆนะ movement การเลื้อยเบาๆอ่ะแต่คนที่ใช่แต่คนที่ฉันเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยพี่
เออคนมีเสน่ห์
Taeyong
เออ
ลายเต้นจากที่เราเคยเห็นความแบบเท่ตอนนี้มีความแบบเซ็กซี่เข้ามาแบบเลื้อยๆเบาๆแบบว่า
เออเออเออ ใช่
มีความแบบเขาเรียกอะไรอะลายเต้นที่มีความพลิ้วไหวอะจากก่อนหน้านี้ที่เห็นพี่ดุดันอะโอ้โห
เออ เนาะเขาเต้นได้ทุกแนวจริงๆนะคนนี้
ใช่ใช่ได้ทุกแนวเลย
เออ
อุ้ยใจเต้นเลยอะไปดูความหมายเพลงดีกว่า
<laughs>
<laughs> เห็นพี่แทยงเมื่อกี้ฉันใจเต้นเลยกับแฮชานอะ
เออ เออเขาอยู่กันห้าคนเพลงเนี่ย
อื มไม่อยากจะเชื่อเลยถ้าสองพันยี่สิบ
แทอิลแทยงโดยอง
สามยี่สิบสี่ปัจจุบันจะเป็นยังไงวะเนี่ย
Baby, is it me or are you doing something to me?
ไม่มีวินวินนี่เมื่อกี้เธอเรียกวินวินเหรอตอนนี้ฉันเห็น
อืม ไม่มี ฉันเรียกแต่วินวินแต่ไม่ใช่เป็นมาร์คด้านบนอ่ะ
อืม
อืม
เราชอบจำมาร์กับวินวินสลับกันเนาะ
อ่า
무서운 건 바로 너의 말투야. 소름 끼치는 건 네가 웃을 때야. 주제와 주체가 전부 너야.
อืม
Oh no. 근데 문제는 그렇게 나는 싫지 않아. Oh no. Like it when we get closer, when it gets risky. 네가 손을 꽉 잡아야 시작된 느낌. When I'm with you danger seems like a good thing. 오답인지 정답인지 you decide for me girl.
อืม
ใช่ตอนแฮชานแบบอยู่อย่างนี้
ใช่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 
<laughs> แล้วฉันก็แบบโอ้
สวยงามแสนงดงามงดงามอันตรายงามคุณ
แล้วพี่ Taeyong แบบเก็บตั้งแต่ปลายยอดลงมาสไลด์ลงมาทีละนิดทีละนิด
เออ
참을성이 없네 정말 날 있을 때까지 너를 괴롭혀줄
เนี่ยแหละพี่แทยงอ่ะ
เออ
테니까 가 까
ใช่
ค่อยๆลงมาจาก
이 와 내게 보여줘봐 너 의 판 타 지를.
ข้างบนอ่ะ
내가 아주 친히 예뻐해줄 테니 까 Alright?
แรงมาก
넌 나를 두려워해 아니 내가 그걸 원해.
ใครจะไหววะ
넌 나를 치고 때리고 넌 날 망쳐주길 바래. 그림이란 역할을 줄게 난 freaking honest. 뭐 몸이 막 반응을 해 나 만족을 못해. 나는 네 heartbeat 가지고 놀려 해 알아주길 바래. Heartbeat 들리지 않을 정도로 희미해봐 cosplay Snow White 맘에 들어 내가 호흡이 빨 게
แล้ว inner โดยองก็คือแบบนอนแบบหื
เออ
I love it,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  love it too.
ม
내가 던질 테 니까 받아줘 bitch.
เพลวพราวกันทุกคนจริง
Volleyball 하는 거야 going so high. 배는 채워도 밤새 놀아보는 거야 피곤은 저 접어도 I love it, love it, love it, love it too. 나를 보여줬으니 너도 보여줘. 나를 안아줬으면 해. 너 때문에 걸린 애정 결핍증은 어떡해.
นี่ไงเออ
ๆนี่ตอนที่เขานอนแล้วเขา inner เขาอืมตาแบบเยิ้มๆหน่อยผู้หญิงแสนงดงามแต่อันตราย
เอออืม
เออเอาสิถอดตัวไม่ขึ้น เพลงสั้นก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ไม่แบบ ไม่เหนื่อยอ่ะ ไม่เหนื่อยกับใจอ่ะ อันนี้แค่
<chuckles>
เพลงสองสองนาทีกว่า เกือบหัวใจวาย <laughs> อ่า
เออ <chuckles>
เพลงสุดท้ายนะคะ เพลง Back to You เนาะ
ใช่
ก็เดี๋ยวมีอันนี้นิดนึงเนาะ แทยงมีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อร้องนะคะ ในคลิปนี้อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่คนนึงนะคะ เพราะเป็นคอนตอน สองพันยี่สิบ
อืม
ซึ่งนั่นก็คือจองอู เฮ้ย
โอ้ จองอ
จองูอูมาเข้าร่วม NCT ตอนปี สองพันสิบแปด
อา
อ่าเราจะได้เห็นจองอูครั้งแรก
อา พี่ Taeyong มีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อเพลง
ใช่พี่แทยองพี่แทยงเป็นคนเขียนเนื้อเพลงด้วย
อาโอ้โฮ
สรุปว่าคนที่เราไม่เคยเห็นก็คือเป็นจองอูนะ เราจะเรียกว่าจองอูเลย
โอ้โฮ ไม่ใช่
คนใครผมแดงอีกนะ ใครทำผมแดง อ่ะ ใครให้ทาย
แฮชาน
พี่แทยงเหรอ
มาร์ค พี่มาร์ค
อู้พี่มา อุ้ยสองพันยี่สิบอะเธอ
อือฮึ
ใกล้เคียงปัจจุบันที่สุดแล้วที่เราเคยเห็น
อา
โอ้โดยองตัวโตขึ้นตัวหนาขึ้น โอ้โดยองหล่อนะเนี่ยเราอะนี่พี่มาร์คดู
โอ้โฮ แจฮยอน
แจฮยอน ทำไมเขาเหมือนสตาฟหน้าไว้ทุกๆปีเนาะหน้าเหมือนแบบ
เออเนาะ เออ
ไม่ไม่แบบ
พี่แทอิล กับพี่แทยง
อ่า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 โอเค
เจ๊
ฉันกำลังงง ฉันจำพี่แทอิวไม่ได้
โอ้โฮ
พี่เสยผม
<chuckles> เจอผมก็ยังหล่อ
นึกว่า
โอ้ พี่ยูตะ
อันนี้พี่ยูตา อุ้ยเพลงซึ้งๆหรอ
น่าจะใช่
อันนี้ใคร
นี่เปล่า
จองอูนี่เหรอ
ใช่ น่าจะใช่คนนี้แหละ
อ่าน่าใช่น่าใช่อู้
<unintelligible> จอห์นนี่ พี่แทอิลโคตรเท่
เพลงต้องความหมายดีมากแน่ๆเลยว่ะ
อืม
โอ้โหพี่เท่จริง
เออ
อู้อุ้ยเหมือนอนิเมะอ่ะเป็นการ์ตูนเลยอ่ะ แต่งหน้าแบบเนี้ย
넘쳐나는 문자와 내 매일 속에서 나는
พี่มา
อ่า โอ้โห มาก็คือโตทันพี่ๆเลยอ่ะ พี่แทอิล
อืม ยังไม่เห็นแฮชานเลยเนี่ย
มีไหม ไม่มีเปล่า โอ้โห stage คอนเสิร์ตอลังมาก ตอนนี้ก็คือหล่อ หล่อทุกปี
โอ้โหโดยองอินมากเลยอ่ะ
ใช่โดยองอินมาก้ฉันเรียกว่าความหมายเพลงตรงนี้นี่หล่อจองอูอุ้ยหน้าตาน่ารักจัง
โอ ใช่ ยูตา
มีความใจย้อนอยู่เนาะ
<chuckles>
นอนอินมากเลยอ่ะใจยอนเอยโดยองอ่ะ
ใช่ อู้เสียง
อืม
โอ้โห โอ้โห อืม
อยากรู้ความหมายเลยอ่ะเห็นโดยองอินมากเลยอ่ะ
ใช่อินแบบอินแบบสุดๆเลยอ่ะ
ใช่
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราไปฟังความหมายเพลงเลยนะคะ
น่าจะไม่เห็นแฮชานเนาะ
อ่าไม่ไม่ได้เห็นอาจจะแล้วแต่เพลงอ่ะบางเพลงก็จะมีไม่กี่คนอะไรเงี้ย
อาจจะ อืม
จะมีเฮชานในเพลงนี้
อืมเขาอาจจะติดธุระอะไรแล้ว
อ่ามีเก้าคน แต่อันนี้ไม่มีจองอูเนาะในนี้เก้าคนนี้
ใช่
ยังไง
Back to you
อืม
Not going back.
นะ
발소리 이제 너무 익숙한
너의 전화 받을까 말까 자꾸만 또 고민돼. 한참 동안 망설이다 이게 마지막이라며 또 버튼을 눌러. 울먹이는 너의 목소리 또 나를 흔들어. 아무렇지 않게 필요할 땐 네 멋대로 날 찾지 마. 널 위한 자린 더 이상 없어. 이미 끝난 일일 뿐이야. I'm not going back, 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 back.
อื ม
I'm running back to you. I'm not going back, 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 back. I ain't running back to you. 난 널 보며 미쳐. 너는 내게 왜, 왜, 너는 내게 왜,
Yeah, yeah, yeah. Now you see you won't come back in my world. 바라지만 넌 과분한 girl. 내가 버리는 cash that diamonds and pearls. 넌 화려하며 파묻히는 girl. 넘쳐나는 문자와 이메일 속에서 나는 너를 밀쳐내려 해. 원망을 해 처음부터 함께하지 못하는 운명인 거를 알기에.
아무렇지 않게 필요할 땐 네 멋대로 날 찾지 마. 널 위한 자린 더 이상 없어. 이미 끝난 일일 뿐이야. I'm not going back, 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 back. I'm running back to you. I'm not going back, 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 back. I'm running back to you. 난 널 보며 미쳐. 너는 내게 왜, 왜, 너는 내게 왜 이러지 마, 흔들지 마. 예전 같지 않아. 너도 알잖아. 너 이럴 때마다 또 무너져 난. 이제는 다시는 더 이상 더 이상 날 찾지 마.
ผู้ชายบอกว่าฉันไม่กลับไปหรอกไม่ต้องมาร้องไห้ไม่ต้องมาแบบทำให้ฉันแบบอันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ อืม
<laughs> เสียงฉันกำลังจะ move on ฉันไม่กลับไปหรอก
อืม อย่าเลย อย่ามาหาฉันเลย
อืมอืม
Going back. 겨우 잠이 든 새벽 나를 깨우는 벨소리 돌아 누워 눈 감아.
อ๋อ ตอนสุดท้ายเขาไม่รับ สองอีก
อื
เขาไม่รับแล้ว เพราะตอนแรกเขารับไง
ม อืมอืมอืม
เออ เค เพลงนี้ติดหูอยู่
ใช่
Back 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 อา
พี่แทยงแต่ง เก่งมาก
เออ
โอเค วันนี้ก็ทำ stage เนาะแล้วก็มีเพลง่นะคะของ
ใช
NCT หนึ่งสองเจ็ด
อืม
โอ้มีหลายๆลุคที่แบบว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนลุคดีจังเลยแบบว่าได้เห็นหลากหลายลุคของน้อง
เออ ใช่ขนาดตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ดเรายังว้าวแล้วไปเจอ
ๆอืม
สองพันยี่สิบ
โอ้ <laughs> เตรียมใจไม่ทัน
<chuckles> เออ
สองพันสิบเก้า
เออ
ก็เหมือนกัน
เออ
<laughs> ก่อนหน้านี้ สองพันสิบเก้า ก่อนที่เราจะมาเจอไอเพลงเพลงเนี้ย
เออว่ะเออ
Back to You สองพันยี่สิบ อ่ะ
เออ
โอ้โหพี่แทยงก็คือหรือเลื้อยตั้งแต่นู่นย่ายอดเสาลงมาสไลด์ลงมา
เออ ใช่ตั้งแต่บนฉันก็ว่า ใครอยู่ด้านบนวะ ไอ้ตอนแรก
แรงมากแล้วแบบลายเต้นมีเสน่ห์ขึ้นมากๆเลยอ่ะจากที่เราเห็นแบบลายเต้นดุดันอ่ะตอนนี้พี่ไปแบบไปหลายทางไปสุด
โอ้โฮ เออ เออ ใช่ อืม
ไปสุดทุกทางเลยอ่ะ
ใช่ เหมือนเขาได้ลองอะไรเยอะเนาะอืม
อืมใช่ชอบอ่ะก็เห็นแบบแฮชานแบบอุ๊ยที่เมื่อเมื่อกี้เหมือนเพลงไหนไม่รู้ฉันพูดว่าอุ๊ยอยากเห็นแฮชานโตแล้วอยากเห็นตอนเขาแพรวๆอ่ะได้เห็นแล้วนิดๆนะรู้สึกว่าเฮ้ย
<chuckles> ใช่ เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอเคเนาะวันนี้ก็ดูกันเต็มอิ่มเลยนะคะเดี๋ยวยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราในคอนเทนต์ของ
ครับ อืม
เอ ซี ที ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผม ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะเจอกัน
ครับผม
อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ